สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ตามีมาเบิ่งน้ำน้ำช่วง ช่วงบ้าน อ่าออกจากวันม่วงมาอันนี้เป็นสะพานบ้าน อ่าหนองคาโปโล หนองคาโปโล รู้สึกว่า จะท่วมเกือบน้ำจะเกือบครับปีกายมื้อนี้วันที่ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งพี่น้อง ตุลา หนึ่งตุลา สะพาน เป็นช่วงสะพาน เป็นยังไง อ่า มาแต่เช้าติ
บ่มา สวยๆมาไปขายสองสามโมง
ครับ ครับผม
ขายแล้ว
อ๋อ ขายแล้วบ่
ยังอยู่นี่ หาน้อยยังอยู่ไปสอยน้อย
โอ้ ปลาสอยหน่อย รถรถยังขามได้บ่นี่เหรอ โอ้ รวมรถยังขามได้อยู่
โอ้ย
รถ รถ เอ่อ รถเพิ่นขามน้ำยากเพิ่นเลย นั่นติ
มันบ่ขามยากได้ล่ะ
เออ
เอา ขากับเกี้ยไม่มันคือ ต่างกันแต่
โอ้ปลาปลาขาวซอยน้อย ยกมือกันน่ะโทษโทษโทษ โอ้ หลายได้หลายได้หลาย พี่น้อง ได้หลายได้หลายโทษเด้อผม อ่า ผมมันมีช่อง YouTube เด้อผม ขอถ่ายเนี่ย ครับผมอนุญาต ว่า <laughs> อยู่บ้านไหนล่ะ โอ้บ้านแฮบ้านแฮพี่น้องบ้านแฮ โอเคโอเค ผมลงไปเบิ่งทางผีกัน มีสะดุ้งมีแห
คนบ่เคยเห็นน้ำเนาะ
เอ
เบิ่งลูกเล่าบ่เคยเห็นน้ำ
อ่ะ โอ้ระวังเด้อ ระวังเด้อ <laughs> ช่วงนี้น้ำไหลแห้งนี่พี่น้อง น้ำไหลแห้งแห้ง มันน้ำเพิ่งจะเพิ่งจะล้นน้ำไหลแห้ง ไหลแบบแห้งเลย เป็นยกสะดุ้ง จาก <coughs> โอ้ ปลาขาวหน้าบ่ เออ โทษโทษขอเบิ่งเงินนี่ โอ้หลาย หลายอยู่พี่น้องปลาสอย ปลาขาวสอย ปลาขาวสอย เอาเมื่อบ้านจักเทียแล้ว
บ่ให้น่ะเมื่ออยู่จ้า
<laughs>
ขายไปเรื่อยๆ
โอ้เพิ่นนั่น เพิ่นโจมโจมได้แต่เพิ่นขายน้ำเด้อพี่น้องขายน้ำโทษโทษเด้อผมมันเฮ็ดช่อง
จ้าขายน้ำจ้า
YouTube เด้อ อ่าขออนุญาตเนี่ยโอเคโอเคอยู่บ้านไหนล่ะ
อยู่แค่เป๊ะจ้า
โอ้เอา มาไกลแท้
ได้อยู่พ่อ มันเคยมาบ่ไกลดอก
<laughs> ว่าโอ้ย มาจากคน
มาสามคน
โอ้ตีตี โทษโทษ ช่วงนี้พิกัดอยู่ที่บ้าน ที่สะพานบ้านหนองคาโปโล สามสี่สะพานนี่สิต่ำบ้างคือ เป็น เอาขึ้นยกรู้แท้ อ้าว ยกสูยกสู เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งดังนั่น จืด รักมือแล้วมามาฮกมาสิ
มาสองมือแล้ว
วาย
ปลาขาวน้อยแม่ สะดุ้งที่
สะดุ้งที่พี่น้องสะดุ้งที่ จืด
น้ำปลาทองปลาขาวน้อย ปลาใหญ่
โอเค บ่เป็นหยังเอาลงไหม ช่วงนี้เป็น มันเป็นถนนมันเป็นถนนสิไปบ้านท่าตูมจากฝั่งกาฬสินธุ์ไปฝั่ง สารคามนะพี่น้อง ถนนเส้นนี้ รู้สึกว่า น้ำจะไหลแห้ง เอาเอาเป็นหยังเนี่ย คำมาปะปะอยากหน่อยมั้งเนาะ
เอาคำคำมันจังว่าเนา
<laughs> เออ ตืดตืดตืด โอ้พี่น้อง เออปลารู้สึกว่าเป็นเป็น ปลาขาวหน่อย ปลาขาวหน่อยปลาขาวหน่อย รถก็ยังยังไปมาได้อยู่พี่น้องรถยังไปมาได้อยู่ อันนี้ผ้าผ้ายางไปเบิ้งปัญหาปลาไปเรื่อยๆ อันนี้ตาห่างมั้งเนาะ
จ้าห้าง
เออโอเค
ตันทีตันที
ว่า พากันอยู่บ้านไหนนี่
มันเจียงเจียง
ฮะ
มันเจียงเจียง
มี มานำกันเนาะ เชื่อ
จะเอารถมาล้าง
โอ้ ว่าล่างดอก บ้าน บ้านเชียงเครือเราความผลไหม แน่ <laughs> เมื่ออาชีพวิลิตต้นนี่ เมื่ออาชีพวิลิตบ้านเดียวกันบ้านนี่ ฮะ
บ้านเดียวกันจ้ะ
โอ้เอาอันนี้เป็นหยังโทษตาห้างบ่นี่
แม่
โอ้อันนี้ตาห้างพี่น้อง ตาห้างตาห้างโทษเด้อผมอันเทสช่องยูทูบ อนุญาต ครับผม โอ้ อันนี้ห้างห้างห้างพี่น้องได้โตสองโต ดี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 กว่า ยกสะดุ้งนี่เพิ่นยกพุ่นเด้พี่น้องยกกาฬสินธุ์พุ่นเด้นี่ ตั้งสามสี่สิบกิโลพุ่นเด้ มันมาหาปลานี่ ตืด ตาห้างคือกันมั้งนี่ ตาห้างคือกัน ครับผม อ่า อันนี้ อันนี้มัน ประมาณ เครื่องแข็งนะพี่น้อง รถยังพอไปได้อยู่ ยังพอไปได้อยู่ อันนี้มันเป็นสางเขาเพิ่นดอกนี่สางเขาติดติดแม่ฟังซี่นี่ ติดฟังซี่พี่น้อง อันนี้มันเป็นถนนข้ามไปบ้านท่าตูม จากฟังกาฬสินธุ์ไป มันสิเป็นเขตอำเภอคลองชัย ไปหาข้ามไปสาข้ามนั้นพี่น้อง
นี่มันเป็นขวบได้นี่เห็นมั้นี่มือตกเลยเนี่ย
ระวังเด้อระวังเด้อ นี่พองไปยัง หรือบ่
พ่อไปทง
อืม มากับไผนี่
มากับแม่คุณในเรือ
มาน้ำมู อันนี้เป็นบ้าน มันเป็นถนนไปบ้านท่าตูมพี่น้อง พิกัดเป็นบ้านท่าตูม อ่าซื้อน้ำแต่ว่าแห้งได้มาสองมือแล้ว มาสองมือแล้วมาสองมือแล้วนะ พี่น้อง มันกระทงแถวนี้มันกระท่วมธรรมดาแล้ว หลายหลายหลาย น้ำในบ้านสองมือแล้ว ก็ ว่าท่านทำ ปีนั่นดอกเราจะมีภาพไปเบิ่งคนตึกเนี่ย ครับสถานการณ์ก็ ก็ท่านวิกฤตดอกไปว่ามันกระท่วม ในระดับหนึ่ง ก็ว่าท่านวิกฤตดอกพี่น้องทั้ง อ่า ฆ้องชัย อ่าทั้งฆ้องชัย เรากลาง แต่ว่าท่านว่าท่านถึงวิกฤตดอก มันก็มาธรรมดาอันนี้ก็เป็นถนน ถนนต่ำเนี่ย อ่าธรรมดาพี่น้อง ช่วงปีที่แล้วปีที่มันวิกฤตเนี่ยมันน้ำมันหลายกว่านี้แต่ว่าถาเบิ้งอีกสองสามมือพี่น้องถ้าพายุว่าเขาก็น่าจะ ปกติ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม